สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบูธของ Wongtanawoot เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะให้ทางผู้บริหารนะคะแนะนำตัวแล้วก็รวมไปถึงกับบริษัทด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ธนาวุฒิโต๊ะทองนะครับ จาก Wongtanawoot นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับ Technology ของ Sheet Metal Smart Factory นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราเป็น Sheet Metal นะครับ แต่ไม่ใช่เป็น Sheet Metal ธรรมดาครับ ที่เป็น
ค่ะ
Sheet Metal ของการเป็น Smart Factory นั่นหมายถึงว่า solution ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ในงาน INTERMACH สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับการก้าวล้ำในเรื่องของการทำให้ Equipment ในโรงงานของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Laser Punch ตัดพับนะครับ และ solution ต่างๆ
ค่ะ
รวมถึงงานเชื่อมด้วย robot automation ทั้งหมดนะครับ สามารถสั่งงานและปฏิบัติการภายใต้การเป็น Smart Factory นะครับ เดินหน้าเข้าสู่ Industry สี่จุดศูนย์ ครับ
อืมแล้วอย่างงี้ค่ะตัวผลิตภัณฑ์ภายในงานเนี่ยมีอะไรที่เป็นไฮไลต์หรือว่าน่าสนใจที่สุดไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ในงานมีความน่าสนใจสำคัญพอๆกัน
ค่ะ
นะครับในหลายๆภาคส่วนของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแปรรูปโลหะแผ่นนะครับ เริ่มต้นจากตัวใหญ่ที่สุดที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ นี่คือเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ เอช เอส จี Laser นะครับ เป็นเครื่องที่ตอนนี้ขายดีที่สุดนะครับ ยอดขายถล่มทลายมากๆเลยนะครับ สำหรับการตัดเลเซอร์ที่ต้องการประหยัดพลังงานนะครับ ต้องการใช้ลมตัดแทนไนโตรเจนนะครับ save ค่าใช้จ่ายได้เดือนละเป็นแสน ที่สำคัญที่สุดคือมี reliability ที่สูงนะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ก็ซื้อไปใช้ตัดงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เจ็ด วันเต็มไม่หยุดเลยสามารถทำได้
ค่ะ ไม่พักเลย
ครับผม
โอ้โฮ
ในออกขออภัย
ค่ะ ค่ะ
solution ที่สองถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องของ solution เกี่ยวกับ Sheet Metal Clinic นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับการเป็นหมอตรวจอาการให้กับผู้ประกอบการนะครับ ที่ใช้งานเกี่ยวกับเครื่องเลเซอร์ punch ตัดพับนะครับ การแปรรูปโลหะแผ่น
ค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับ ได้มองเห็นว่าศักยภาพในการพัฒนากระบวนการการผลิตแบบก้าวกระโดดนั้นเป็นยังไงนะครับ เราช่วย ผ่าตัดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็นำเสนอ solution ที่เหมาะสมกับการลงทุนเพื่อให้ได้ อาร์ โอ ไอ ที่ผู้ประกอบการนั้นต้องการมากที่สุด นั่นเป็นสอง solution หลักที่มาในวันนี้ครับ
เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางผู้บริหารนะคะ ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ได้มาเยี่ยมชมภายในงานกับ INTERMACH สองพันยี่สิบสอง กับเราค่ะ
โอเคครับ ก็เป็นงานที่คนมาเดินกำลังพอดีไม่แน่นจนเกินไป อันนี้เป็นความต้องการของเราที่อยากได้เป็นอย่างนั้นมาก
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่ครั้งนี้ทางผู้จัดงานเนี่ยเชิญผู้ประกอบการมาได้เยอะมากพอสมควร สองวันที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นการคุยกันแล้วก็การผ่าตัดในเรื่องของรายการผลิตที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็คิดว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านที่ยังอยู่ที่บ้านนะครับ ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าท่านยังมีโอกาสที่จะมาหาความก้าวหน้านะครับที่เกิดขึ้นกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ในยุคโควิดที่เพิ่งมี สองหรือสาม ปีที่ผ่านมานั้น เราไม่ได้เห็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับหลายๆผู้ประกอบการในฮอลล์นะครับนำเทคโนโลยีที่ดีมานำเสนอนะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง Wongtanawoot เองด้วย เราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันนะครับ ออกมาจากที่โรงงานนะครับ มีเวลาแล้วก็ออกมาคุยกันพูดกันแลกเปลี่ยนความรู้แล้วมาดูว่าเทคโนโลยีอะไรที่จะลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพลดค่าพลังงานนะครับ และที่สำคัญช่วยให้คุณประหยัดเรื่องของแรงงานปัญหาแรงงานค่าจ้างที่กำลังจะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย
โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ